ผมร้านกระเป๋าหนัง KC ครับวันนี้ครับผมมีกระเป๋าที่ลุงทำเสร็จเป็นกระเป๋าที่ลูกค้าสั่งตัดจริงสินค้าจริงก่อนเอาไปส่งผมจะมาแชร์ให้ทุกคนดูครับ นี่กระเป๋าคาดอกคาดเอวรุ่นห้าสิบตัดด้วยหนังออยด้านสีน้ำตาลนะเดินด้ายสีเบจนี่ดูตรงกรอบนี้เดินด้ายเป็นสีเบจขาวๆ ได้สีเบจ อะไรสีทองเหลืองปัดดำหมุดย้ำครับ ตัวเลื่อนสายครับ กิบล็อกก้ามปูครับ อะไหล่ซิปครับอันนี้เป็นซิป วาย เค เค ฮะเบอร์ห้าสีทองเหลืองปัดดำปีกซิปสีน้ำตาลครับหางซิปตรงนี้เนี่ยมันสั้นนิดเดียวเป็นเหล็กเป็นทองเหลืองด้วยเราก็เลยมีการต่อหางซิปให้เป็นหางซิปหยดน้ำยาวนะเพิ่มความสวยและจับถนัดแล้วก็สัมผัสก็ดีฮะเป็นหนังคนที่ชอบหนังรักกระเป๋าหนังก็ถูกใจสิ่งนี้ครับเพิ่มสัมผัสจับถนัดสัมผัสดี มีกุ้นด้วยนะครับนี่กุ้นกุ้นรอบขอบด้านหน้า กุ้นตรงฝาอันนี้เป็นกุ้นอย่างดีฮะทำจากด้ายเทียมขนาดใหญ่อยู่ด้านในห่อด้วยหนังที่ทำกระเป๋าเป็นหนังออยด้านผมจะเปิดด้านในให้ดูนะครับ นี่ ด้านในเป็นซับด้วยหนังกลับนะหนังกลับสีน้ำตาลแบบของน้ำตาลเลือดหมูเข้มๆซิปตรงนี้เป็นซิปลับทำเพิ่มขึ้นมาซิปลับตรงนี้มีความกว้างของปากซิปสิบแปดเซนมีความลึกสิบเอ็ดเซนสามารถใส่โทรศัพท์ได้ สิบแปดคูณสิบเอ็ดนะทุกคนด้านหน้าฮะ โถด้านหน้าผมเปิดให้ดู นี่ครับทุกคน ซับด้วยหนังกลับฝั่งตรงข้ามก็เป็นหนังออยเนี่ยทุกคนฝั่งตรงข้ามเป็นหนังออยเดี๋ยวผมจะสะพายให้ทุกคนดูฮะจะสะพายกับคาดอกคาดเอวให้ทุกคนดู หากเขาดูฮะที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วสนใจอยากสั่งตัดกระเป๋าหนังแบบนี้สามารถทักผมติดตามผมดูคลิปดูคอนเทนต์ผมได้ทุกช่องทางฮะ Facebook YouTube ไอ จี ไลน์ เริ่มจากคาดเอวก่อนนี่คาดเอวก็ประมาณนี้ ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้าประมาณนี้ครับทุกคน ผมจะคาดอกด้วยนะไม่ได้ปรับตัวด้านสายประมาณนี้ทุกคน บางคนอาจจะคาดหย่อนๆเราก็ทำสายให้ขนาดสายนี้ตามสั่งนะทุกคนนะสั่งสายสั้นก็ได้สายยาวก็ได้ทุกคนนี่ นะประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้ทุกคนนะเจอกันใหม่คลิปหน้าร้านกระเป๋าหนังเคซีไปแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ